ดวงความรักของชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน 2565 คลิปนี้ทำนายดวงความรักชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิด 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนารวมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ การทำนายดวงครั้งนี้จะใช้ไพ่4สำรับนะคะ เริ่มต้นด้วยการทำนายด้วยไพ่ทาโร่และจากนั้นอีก3สำรับจะเป็นการทำนายด้วยไพ่ออราเคิลเสริมคำทำนายนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางค่ะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ แบ่งออกเป็น 3 สถานะนะคะ คนโสด คนมีคู่และ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราจะมาเริ่มต้นนะคะ พฤษภคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนเมษาได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ โสดมานานนะคะ โสดแบบแกร่งๆ โสดแบบสวยๆ โสดแบบ smart smart นะคะ คุณภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็คุณยังหาใครที่เหมาะสมกับตัวเองยังไม่ได้นะคะ ซึ่งถามว่าคุณ เหงาไหม คุณก็คงจะเหงาพอประมาณ แต่ว่าคุณคิดว่ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับการเป็นคนโสดแบบนี้นะคะ แต่ก็จริงๆก็ยังหวังอยู่นะคะว่าจะมีความสดชื่น ความโรแมนติกนะคะ แล้วก็การมีคู่ที่ดีในอนาคตนะคะ ตอนนี้ Page of Swords อีกแล้วนะคะ นอกจาก Eight of Swords แล้วยังได้ Page of Swords สถานการณ์ดูมีคนเข้ามาแต่ว่าอาจจะยังไม่น่าที่จะตัดสินใจเท่าไหร่นักนะคะ ดูแบบทีเล่นทีจริงหมาหยอกไก่หรือว่ามามาหายหายนะคะ คนที่เข้ามาเนี้ยดูยังไม่เต็มร้อย ดูยังเป็นคนที่ แบบเล่นๆน่ะ เป็นแบบเด็กๆนะคะ ยังไม่จริงจังอะไร หรือว่าอาจจะเจอคนอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือถ้าวัยพอๆกันแต่ว่านิสัยอาจจะเป็นแบบเด็กๆก็ได้นะคะ คนที่จะเจอในช่วงนี้ ดูแล้วดูแบบ มันต้องลองอะนะคะ อาจจะมีคู่แข่งนะคะ คนที่คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ อาจจะคุยกับคนหลายคนนะคะ หรือคุณเองคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะคบใคร คุณก็คุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็ความรักมีคู่แข่งค่ะในช่วงนี้นะคะ หรือความรักเป็นรักที่แบบยังตัดสินใจไม่ได้ ยังขอดูว่า คนไหนน่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะ ดูมีคู่แข่ง ดูมีตัวเต็งนะคะ หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบทำให้คุณยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ หรือว่า ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักมีคู่แข่ง 10 ไม้เท้า เอาละใครที่ทุ่มเทมากที่สุดนะคะ ดูแล้วทรงดีทุ่มเทเอาใจใส่นะคะ คนคนนั้นก็น่าจะเป็นผู้ชนะนะคะ ตัวคุณเองก็ได้ ถ้าคุณอยากพิชิตใจนะคะ คนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ คนที่เจอในช่วงเมษายนนี้ ก็คงจะต้อง work hard หน่อยนะคะ ต้องเอาใจใส่ทุ่มเทนะคะ ทำให้มันต้องออกแรงเยอะขึ้นนะคะ การที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่น่าพึงพอใจก็คงจะต้อง ออกแรงแล้วก็ต้องลงทุนนิดนึง ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ กับความรักครั้งนี้หรือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยก็ได้นะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันมามาหายหายเป็นแบบเด็กๆ หรือว่าความรักที่มีคู่แข่งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยก็ได้นะคะ ไพ่ Oracle Oracle จะทำนายอะไร ได้ไพ่ Give your relationship a chance ก็คือการให้โอกาสที่จะมีความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ Work on your partnerships ก็คือถ้าอยากที่จะมีความรักนะคะ ก็คงต้องให้โอกาสที่จะเปิดใจที่จะเรียนรู้ศึกษากันนะคะ ลองคบกันดูหรือว่าลองคุยกันดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้ได้มีความรักกับเขาบ้างนะคะ ในช่วงเมษายนนี้ใครเข้ามาก็ลองเปิดใจเปิดโอกาสนะคะ ให้คุยกันดูนะคะ ศึกษาดูใจกันดูแต่อย่าเพิ่งที่จะผลีผลามตัดสินใจอะไร ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ความรักก็เหมือนต้นไม้นะคะ ต่อไป Oracle อีกหนึ่งใบ Angel of Miracle นะคะ เทพธิดาแห่งความมหัศจรรย์นะคะ Open your heart and expect a miracle ก็ให้เปิดใจแล้วก็ให้มีความหวังว่าสิ่งมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นนะคะ รักคือปาฏิหาริย์บางทีอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ รักที่มันเป็นปาฏิหาริย์อาจจะเจอคนที่ใช่ในรูปแบบของคนธรรมดาธรรมดาก็ได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอ อะไรที่มันเป็นปาฏิหาริย์พบกันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์นะคะ บังเอิญที่ได้มาเจอกันแล้วเผอิญว่าเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ Spirit Fox นะคะ Trust your talents in changing times ก็ให้ มั่นใจในตัวเองนะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร ถ้าคนมันจะใช่นะคะ มันก็ใช่ คนจะเป็นคู่กันนะคะ อยู่กันไกลแค่ไหนก็จะต้องเวียนมาพบกันได้มาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็จงมั่นใจในความสามารถ มั่นใจในปาฏิหาริย์ มั่นใจในความเฉลียวฉลาดของตัวเองนะคะ รักครั้งนี้คงต้องใช้ทั้งสมองและหัวใจค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พบรักเจอรักแล้วนะคะ เปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ชาวพฤษภที่เป็นคนโสด ไปกันต่อค่ะ สำหรับชาวพฤษภที่ เป็นคนมีคู่ มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ ในเดือนเมษายน 2565 นี้ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไร The Chariot ความรักคือการเดินทางค่ะนะคะ คุณเดินทางบนเส้นทางของความรักไปเรื่อยๆนะคะ คุณเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอ ข้อบกพร่องและหลายๆเรื่องไปด้วยกันนะคะ ค่อนข้างที่จะ โลดโผนโจนทะยานทีเดียวเลยสำหรับความรักครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาและก็ความอดทนนะคะ ในการที่จะอยู่ร่วมกันในช่วงเดือน เมษาเดือนแห่งความร้อนนะคะ ซัมเมอร์นี้ก็คงจะต้องได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางไปพักผ่อนเดินทางไป ทำอะไรด้วยกันนะคะ ไพ่สี่ ไม้เท้าคบกันยืดยาวค่ะ ไม่มีเกณฑ์ที่ว่าจะเลิกนะคะ ความสัมพันธ์ยืดยาว ความสัมพันธ์ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว พ่อแม่ลูกนะคะ การเฉลิมฉลอง คุณอาจจะได้ไปเที่ยวในช่วงของสงกรานต์ ได้เดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันทางครอบครัว สองไม้เท้า บางคนอาจจะไปต่างประเทศนะคะเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้ใช้ภาษานะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปต่างประเทศ ต่างประเทศต่างแดนนะคะ หลบร้อนไปหาอากาศหนาวที่ฝั่งยุโรป หรือจะไปเที่ยวทะเลภูเขาได้หมดเลยนะคะ การคุยกันค่อนข้างดี การเจรจาพูดคุยติดต่อกันในช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีค่ะ ไม่มีเรื่องระหองระแหงนะคะ Energy ดีมากๆ สุดท้ายนะคะ Seven of Swords พยายามอย่ามีความลับต่อกันนะคะ หรือว่าแอบทำอะไรลับหลังกัน หรือเป็นการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมันสั่นคลอนได้ แล้วระวังจะถูกจับได้นะคะ ก็อย่ามีความลับต่อกันก็แล้วกันนะคะ หรืออย่าไปทำอะไรออกนอกลู่นอกทางนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าคู่ของเราจะทำอะไรออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้บอกให้ระแวงนะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่ Oracle บอกว่า release your ex ก็ปล่อยอดีตให้มันผ่านไป The time has come to clear your energy ก็โฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรที่มันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะคะ มันจะดีหรือไม่ดีหรือมันจะอะไรก็ตามนะคะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไป โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือในอนาคตค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน จงมีความสุขอยู่กับปัจจุบันก็แล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ ได้ไพ่ Epiphany นะคะ Seek Clear Clarity สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็การตามหาความชัดเจน ก็อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น อะไรที่คุณอยากจะรู้นะคะ แล้วว่าอะไรที่มันคาใจหรือค้างคาอยู่ยังไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนขึ้นและความจริงจะปรากฏนะคะ ไม่ว่าจะอะไรที่มันหมกเม็ดหรือว่าปกปิดนะคะ จะถูกค้นพบแล้วก็จะได้พบกับความจริง มันคืออะไร ความจริงกำลังจะปรากฏนะคะ ในความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว ความจริงจะปรากฏถ้าใครที่มีความลับอะไรอยู่นะคะ ไม่แน่คุณอาจจะถูกเปิดเผย หรือว่าคุณอาจจะได้พบกับความจริงบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นปิดบังไว้นะคะต่อไปค่ะ ladies นะคะ enjoy growth and reap rewards ก็ให้ใส่ใจกับความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ พยายามที่จะใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุข ความรักเหมือนต้นไม้ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเหมือนต้นไม้ที่จะต้องช่วยกันรดน้ำพรวนดินนะคะ ดูแลใส่ใจแล้วก็ออกดอกออกผลได้เก็บผลแห่งความพยายามนะคะ ต้นไม้ก็จะออกดอกออกผลก็ได้เก็บเกี่ยวนะคะ ก็เอามากิน ดังนั้นถือได้ว่าถ้าเราใส่ใจกันดีปลูกสิ่งดีๆนะคะ ช่วยกันปลูกสิ่งดีๆให้กับความรักให้กับครอบครัว เราก็จะได้อิ่มเอมกับผลที่เกิดขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็เหมือนกับเราไม่ได้ดูแลต้นไม้ของเราถูกแมลงกัดกินนะคะ ถูกวัชพืชต่างๆเนี่ยมาทำให้ต้นไม้ของเราไม่แข็งแรงไม่เติบโตเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นความรักก็ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เอาละค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ดวงความรักจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีทำนายดวงความรัก ชาวพฤษภความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนเมษายนนี้ โอ้เหมือนกับคนโสดเลยค่ะ Eight of Swords นะคะ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วคุณก็เป็นตัวเองค่อนข้างสูงมากเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างไรคุณก็ยังคงเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ no สน no care กับสายตาคนอื่นนะคะ ได้ไพ่ Page of Wands ลักษณะเหมือนคนโสดมากๆเลยอะนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ออกมาเหมือนคนโสด2ใบละนะคะ คุณก็จำเป็นอะไรที่ยังที่มันไม่ชัดเจนก็เพราะว่าอาจจะเป็นความรักแบบเด็กๆ หรือว่า friend benefits ก็ได้นะคะ friend with benefit ก็ได้นะคะ ก็อาจจะยังคงอายุน้อยอยู่นะคะ ยังไม่คิดที่จะมีครอบครัวหรือว่ามี แฟนนะคะ แต่ยังคงสนุกสนานกับชีวิตกับการงานกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กับการเรียน ดังนั้นก็อาจจะยังไม่อยากที่จะมีภาระที่มาผูกพันอะไรมากมายนะคะ อีกแล้วไม่น่าเชื่อ เหมือนคนโสดเดะใบที่3นะคะ คือเป็นรักที่มีคู่แข่งนะคะ ความรักมีคู่แข่งหรือว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเยอะให้ต้องฝ่าฟันดูซิ ถ้าใบสุดท้ายได้ไพ่10ไม้เท้าอีกเนี่ย เป๊ะเหมือนคนโสดเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็คือ The Fool The Fool ก็คือเป็นการที่อะไรที่ยังไม่จริงจัง ยังเป็นแบบเด็กๆ ความรักแบบเด็กๆอยู่นะคะ ยังไม่ต้องการผูกมัด ยังไม่ต้องการการที่จะต้องมายึดเหนี่ยวอะไรกันมากมาย ยังต้องการอิสระ ยังต้องการเวลา ยังต้องการความเป็นส่วนตัว ยังต้องการทำงาน ทำสิ่งที่ชอบ ยังอยากจะไปนู่นไปนี่อยู่นะคะ ก็ enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตก็แล้วกัน ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก เดี๋ยวจะเป็นทุกข์ซะเปล่าๆนะคะ This could be the one. This could be the one. This could be the one. อาจมีโอกาสอาจจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะ You are already met the romantic partner you seek. เอาเป็นว่าตอนนี้คนที่คบกันอยู่ตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ คุณได้พบกับคนที่คู่ที่ โรแมนติกเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอคนที่คุณรักละตอนนี้นะคะ คนคนนี้ คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เป็นคนที่คุณรักแล้วล่ะ คุณได้เจอเขาแล้วล่ะนะคะ อันนี้คือไพ่ออราเคิลบอกคุณแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าคนนี้ใช่หรือไม่ ไพ่ออราเคิลบอกว่าคนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ คุณได้พบแล้วคนคนนั้น Dragon Discover Your Courage ก็ให้ค้นหานะคะความเข้มแข็งความกล้าและความเป็นตัวตนของตัวเองเดินหน้าต่อไปค่ะนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดินหน้าต่อไปนะคะไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะใช้ชีวิตให้ มีความสุขใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะจะได้ไม่ต้อง เสียใจนะคะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรอย่างเต็มที่เรากักไว้เราเก็บไว้นะคะก็เต็มที่ก็แล้วกันนะคะ สุดท้ายได้ไพ่ Air Guardian นะคะ Shift Your Perception นะคะการรับรู้อยู่กับปัจจุบันค่ะนะคะเราไม่ได้หลับหูหลับตานะคะกับความสัมพันธ์นี้เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเราใช้สมองแต่เราก็ใช้อารมณ์ emotion เราก็ต้องการความ โรแมนติกเหมือนกันชีวิตก็ต้องการเติมรสชาติหลายๆรสชาตินะคะดังนั้นคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะคะแค่รู้รับรู้นะคะว่ากำลังทำอะไรอยู่เท่านั้นเป็นพอไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ทรมานแค่รับรู้ว่ามันคืออะไรเท่านี้ก็เพียงพอให้มันผ่านไปนะคะในเดือนเมษาเดือนแห่งซัมเมอร์เดือนแห่งความร้อนเดือนแห่งปีใหม่ไทยนะคะสำหรับชาวพฤษภเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะฝากติดตาม Channel 9tarot Payakon by kru.A ด้วยค่ะอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงกับใครบ้างดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ